สวัสดีครับ
พบกับผมนายเล็กสบาย CH กันอีกเช่นเคยครับ
วันนี้ผมได้รับโอกาสให้มาถ่ายทำคลิปของนายโกชนาถคลิปที่สองปั๊มปฐมฤกษ์สมเด็จนะครับหรือสั้นๆพระผงนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะทำให้นายโกชนาถเป็นคลิปที่สองนะครับแล้วก็มีข่าวแว่วๆว่าจะมีอีกหลายคลิปนะครับก็ยังไงก็เดี๋ยวเราดูในในคลิปแล้วกันนะครับให้นายโกชนาถพูดนะครับตัวผมก็ขอโผล่แค่นี้แล้วกันนะครับหลังจากนี้ก็คงจะเพื่อนๆอาจจะได้ยินแค่เสียงนะครับผม ขอออกตัวนิดนึงนะครับบางบางบางครั้งการถ่ายคลิปข้างในเนี่ยอาจจะขาดตกบกพร่องไปบ้างก็ต้องขออภัยเอาไว้ณต้นคลิปด้วยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็ จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่กระผมและเพื่อนๆได้ทำมวลสารกันนะครับ ก็วันนี้เป็นวัน ศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้กระผมก็ได้ฤกษ์ มงคลและ ก็ จะได้เป็นวันที่ปั๊ม ปฐมฤกษ์องค์แรกนะครับ สมเด็จปกโพหลังรูปเหมือนพระครูประสาทธรรมนันท์นะครับ เจ้าอาวาสวัดป่าเขาพุวนารามนะครับ ก็ดีใจนะครับ แล้วก็คุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคณะลูกศิษย์ของหลวงพ่อนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ได้มาร่วมมือร่วมใจกันนะครับ แล้วก็ส่วนรายละเอียดในการทำพิธีบวงสรวงหรืออาการกดพิมพ์ปฐมฤกษ์ชุดแรกนะครับ จะเป็นตะกรุดทองคำทั้งหมด เก้า องค์นะครับ ก็รายละเอียดต่างๆ ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆไปติดตามชมกันในคลิปได้เลยนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ที่ยังไม่ได้รับชมคลิปเก่านะครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่ๆทีมงานนะครับปักหมุดปักลิงก์คลิปเก่าไว้ให้ตรงนี้นะครับ ไปฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับเพื่อนๆฟังมาจนถึงตรงนี้เรามาเริ่มเดินทางไปปั๊มพระผงปฐมฤกษ์สมเด็จปกโพหลังรูปเหมือนพระครูประสาทธรรมนันท์หรือหลวงพ่อสมเด็จกันดีกว่าครับการเดินทางครั้งนี้เราจะเริ่มต้นเดินทางโดยการนั่งรถจากชลบุรีศรีราชาบางพระมุ่งหน้าไปณสถานที่ปั๊มพระเครื่องณชลบุรีเครือสหพัฒน์การเดินทางครั้งนี้ทางหลวงพ่อพระครูประสาทธรรมนันท์พร้อมพระติดตามได้ร่วมเดินทางไปกับท่านด้วยสี่รูปใช้เวลาเดินทางไปณจุดหมายเครือสหพัฒน์เป็นเวลาโดยประมาณ ยี่สิบ นาทีณจุดหมายบ้านพี่บัณฑิตคำยนต์ซึ่งมีเครื่องปั๊มพระผงไว้สำหรับปั๊มพระเครื่องโดยเฉพาะรออยู่แล้วเมื่อถึงจุดหมายแล้วทางบ้านพี่บัณฑิตคำยนต์ก็ให้การต้อนรับคณะหลวงพ่อเป็นอย่างดีและได้นิมนต์หลวงพ่อนั่งณสถานที่อันสมควรพร้อมทั้งได้ถวายน้ำปานะและเครื่องดื่มหลวงพ่อและพระติดตามหลังจากที่หลวงพ่อได้พักผ่อนพอสมควรแล้วพี่บัณฑิตคำยนต์ได้ขออนุญาตหลวงพ่อทำพิธีทำการบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยมี นายโกจนาถเป็นผู้ช่วย หลังจากตระเตรียมผลไม้และเครื่องบวงสรวงชนิดต่างๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้เริ่มทำพิธีโดยมีท่านเจ้าภาพนายโกจนาถเป็นประธานพิธีกรรมบวงสรวงใช้เวลาโดยประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือหกสิบนาทีก็เสร็จสมบูรณ์
ยายะ ยะถา โอจะ จา มหายันตังอัครสันตังคาถาสันตัง ทะเลทุติยัมปิจตุโกจามหายันตังอัครสันตัง อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามิอิมินาสกาเลนะมาตาปิตาอภิปูชยามิอิมินาสกาเลนะครูอุปัชฌาย์อาจาริยังอภิปูชยามิอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวาขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ พุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุคราเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขินโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ
หลังจากนั้นพี่บัณฑิตคำยนต์ได้เริ่มผสมมวลสารพระเครื่องแล้วทำการตำให้เข้ากันโดยละเอียด จากคำบอกเล่าของพี่บัณฑิตคำยนต์ได้บอกไว้ว่าการทำแบบนี้เป็นการทำแบบโบราณยุคสมัยนี้หาดูยากแล้วเพราะใช้เวลาเยอะและเหนื่อยมากวิธีการยุคใหม่จะใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่พร้อมทั้งมวลสารสังเคราะห์ทำจึงทำให้เสร็จเร็วเหนื่อยน้อยจึงทำให้หาดูวิธีทำพระเครื่องแบบโบราณยากซึ่งก็เป็นโอกาสอันดีของผมที่ได้มีบุญวาสนาได้ดูวิธีทำครับการทำครั้งนี้นายโกจนาถบอกว่าเป็นการเปิดปฐมฤกษ์มงคลจึงกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูประสาทธรรมนันท์มาทำการมงคลปั๊มพระผงเก้าองค์สมเด็จปกโพหลังรูปเหมือนหลวงพ่อพระครูประสาทธรรมนันท์เจ้าวาดวัดป่าเขาพุวนารามนายโกจนาถบอกว่าการกดพิมพ์ปั๊มพระเครื่องชุดนี้ได้มีการฝังตะกรุดทองคำเอาไว้ด้วยโดยทำออกมาเก้าองค์เป็นชุดแรก และในการกดพิมพ์ปั๊มพระผงแต่ละองค์ทางหลวงพ่อและคณะก็ได้สวดมนต์ทุกครั้งในการกดพิมพ์ปั๊มองค์พระผง
ยากรรมังปะทักขิณังปะทัก
อ่ะถ่ายรูป
ขิณัง
ในการกดพิมพ์ปั๊มพระผงในแต่ละครั้งจะได้พระผงครั้งละหนึ่งองค์เท่านั้นและแต่ละองค์ใช้เวลากดพิมพ์ปั๊มห้านาทีโดยประมาณหลังจากทำการกดพิมพ์ปั๊มพระผงสมเด็จปกโพเก้าองค์ครบแล้วทางหลวงพ่อพระครูประสาทธรรมนันท์ก็ได้ทำการพรมน้ำมนต์ภายในพิธี หลังจากเสร็จจากพิธีการแล้วทางพี่บัณฑิตคำยนต์ได้อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับวิมานของท่านหลังจากนั้นก็ได้กราบลาหลวงพ่อและแบ่งผลไม้ให้กับลูกศิษย์ผู้ติดตามหลวงพ่อนำไปแบ่งกันกินตามสมควรหลังจากนั้นก็ได้นิมนต์หลวงพ่อและพระคณะผู้ติดตามกลับที่วัดที่พักของท่านและพวกผมเองก็ลาพี่บัณฑิตคำยนต์กลับเช่นกันครับนายโกจนาถบอกว่าหลังจากนี้พี่บัณฑิตคำยนต์ก็เริ่มทำการกดพิมพ์ปั๊มพระผงที่เหลือจนเสร็จให้ครบองค์ตามที่กำหนดไว้ครับซึ่งมีจำนวนเท่าไหร่นายโกจนาถก็ขอเก็บไว้เป็นความลับนะครับเอาล่ะ
เราไปฟังนายโกจนาถและพี่บัณฑิตคำยนต์กล่าวส่งท้ายคลิปกันสักเล็กน้อยครับ
ก็วันนี้เป็นวันฤกษ์ดีที่บรรดาลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อวัดป่าเขาพุหรือท่านพระครู ประสาทธรรมนันท์ ได้จัด สร้างพระสมเด็จหลังรูปเหมือนของหลวงพ่อขึ้น ถือว่าเป็นรุ่นแรก ก็วันนี้สิริมงคลหลายอย่าง ตอนแรกอากาศร้อน แล้วพอเราเริ่มอ่านองค์การรู้สึก ลมเริ่มเย็นขึ้น แล้วก็อากาศเย็นขึ้น แสดงให้เห็นว่าบรรดาทวยเทพทั้งหลายและครูบาอาจารย์ทุกท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ย มาประสิทธิ์ประสาทให้ในพิธีนี้ ก็ขอให้ ผู้ที่ได้รับไปเนี่ยมีแต่ความเจริญ รุ่งเรืองร่มเย็น สิ่งใดที่ติดขัดก็ขอให้ ถูกขจัดปัดเป่าออกไป ด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพ สังฆานุภาพบิดามารดานุภาพ และสิ่งศักดิ์สิทธิานุภาพ
ครับ อ่ะเจ้าของคลิปว่าไงครับ
ครับผมผมก็ต้อง เป็นตัวแทนของคณะศิษย์ทุกท่านนะครับ ที่มาทำพิธีวันนี้ขอบคุณพี่บัณฑิตที่ ถวายค่าพราหมณ์ทั้งหมดในพิธีการทั้งหมดนี้ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ขอขอบคุณ ครูอาจารย์หลวงพ่อพระครูประสาทธรรมนันท์ พระครูประหลัดนพพันธ์ หลวงตาดาว แล้วก็ หลวงพระอาจารย์ทุกรูปที่มาร่วมงานนี้นะครับกับผมก็ เป็นตัวแทนลูกศิษย์ขอกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ครับผมโอเคครับเพื่อนๆครับ สำหรับเพื่อนๆที่รับชมคลิปวิดีโอ ตอนนี้ไปแล้วนะครับ ผมจะมีอีกตอนหนึ่งก็คือในวันที่ วันเสาร์ที่เก้ากรกฎาคมนะครับ เอ่อเป็นพิธีพุทธาภิเษกนะครับซึ่งวัตถุมงคล รุ่นนี้นะครับจะเข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกณวัดเขาไม้แดงนะครับเป็นพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลรุ่นเกื้อกูลกันภัยนะครับซึ่งได้รับเมตตาจาก พระครูวิสิทธิ์ธรรมโสพลนะครับเจ้าอาวาสวัดเขาไม้แดงนะครับพระครูประหลัดนพพันธ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเขาไม้แดงนะครับและก็ท่านพันตำรวจเอกศรีนาถโสติปินทะนะครับ ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ ซึ่งท่านได้เมตตาให้กระผมและหลวงพ่อเข้าร่วม เอาวัตถุมงคลนี้นะครับเข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกในวันที่เก้ากรกฎาคม นะครับณอุโบสถจตุรมุขวัดเขาไม้แดงนะครับ ซึ่งหลวงพ่อกับผมก็เป็นองค์นั่งอธิษฐานจิตหนึ่งใน หนึ่งในแปดพระเกจิอาจารย์ด้วยนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามดูชมตอนต่อไปด้วยครับขอบคุณครับ
โอเคครับ ถึงตรงนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดต่อแล้วนะครับ ยังไงก็ขอให้ไปติดตามในคลิปต่อไปนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอสิ้นสุดคลิปเปิดปฐมพระผงกันแต่เพียงเท่านี้ครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้นะครับ และเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผม สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย